มึงดีใจอะไรวะเนี่ย กูลืมแล้วเนี่ย
เอ้า ก็ฉลองยอดผู้ติดตามเราครบ 100,000 แล้วไงเล่า
เฮ้
เอามาสิ มาขอบคุณเนี่ย ขอบคุณแล้ว ขอบคุณผู้ติดตามแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แหม ทำอย่างกับนักมวยเลยนะ
ไม่ได้หรอก ฉันน่ะมารยาทดีสุดๆ เลย
อ่ะ แล้วขอบคุณใครอีกอ่ะ
ก็ขอบคุณครูก่อนน่ะ เอ็งกราบหรือยังอ่ะ
อ๋อ ค่ะ กราบครูก่อน
ถึงจะขี้บ่นขี้ว่านะ ก็ยังดีนะ บางทีก็ว่าส่งการบ้านไม่ทันก็บ่นก็ดุ รำคาญ ก็ยังไงก็ครูกรเราอยู่นั่นแหละ รักเราอยู่นั่นแหละ อุตส่าห์สอนอะไรเราทุกสิ่งทุกอย่างมา อุ้ย อีฉันนี่ขอบคุณหลายๆ ค่ะ